เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ว่ากันว่าการนอนหลับคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด หากได้นอนสบายๆบนเตียงนุ่มๆ ผ้าปูนิ่มๆ และหลับเต็มอิ่ม น่าจะเป็นรางวัลชีวิตที่มอบให้ตัวเองได้ในทุกๆวัน เรื่องราวของเพื่อนคู่คิดวันนี้ คืออีกหนึ่งทางเลือกที่นำความแปลกใหม่มาสู่การนอนของคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากจุดเริ่มต้นการใช้เสื้อยืดใส่แทนปลอกหมอน และหลงเสน่ห์ความนุ่มนิ่มเข้าอย่างจัง ได้ทำให้เธอคนนี้ต่อยอดทางความคิด จนมีธุรกิจผ้าปูที่นอนเป็นของตัวเองค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นผู้หญิงทั่วๆไปก็คือจะมีการมาร์กหน้าเสริมสวยอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ และพี่ก็ชอบเอาเสื้อยืดเก่าเอามาแทนปลอกหมอนเพื่อไม่ให้มันเลอะ พอนอนๆไปก็รู้สึกว่ามันนุ่มดีสบายดีก็นอนคิดไปว่าทำไมเราไม่ทำเป็นชุดผ้าปูที่นอน
ผลพวงจากน้ำท่วมและอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย นับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มูลค่าของตลาดสินค้าประเภทเครื่องนอนสูงขึ้น เพราะความต้องการจะมีมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าตัวเลขในตลาดรวมจะอยู่ที่ 7,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ผ้าปูที่นอนผ้ายืดเนี่ยจุดแรกเลยเนี่ยคือความนุ่มสบายของมัน เพราะว่ามันทำมาจาก cotton 100%จุดเด่นข้อที่ 2 ของผ้ายืดก็คือการที่เราจะต่อยอดไปในเรื่องของการสกรีน การ inkjet มันก็จะทำให้มีมากขึ้น ดีไซน์มันก็จะเยอะขึ้น
คุณโอบอกพลอยว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงานที่มีรสนิยมชื่นชอบ และอยากทดลองสินค้าประเภทนี้ค่ะ เธอจึงเปิดกว้างให้ลูกค้าเลือกคู่สีได้เองตามใจชอบ และเน้นพิเศษไปที่การตัดเย็บที่มีคุณภาพ ด้วยเคล็ดลับนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ได้ใจลูกค้าหนุ่มสาววัยทำงานไปเต็มๆ
เราเริ่มมาจาก 1 คนที่มาจากศูนย์ การที่มีเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่คิดของพี่หมายถึงลูกค้า ลูกค้าที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ยอมรับเข้ามาเปิดโอกาสที่จะลองใช้สินค้าของเรา และจริงใจกับเราในการที่จะมาบอกเราว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้แหละคือเพื่อนคู่คิดที่ทำให้ธุรกิจพี่เติบโตได้
พลอยเชื่ออยู่เสมอว่าความสำเร็จย่อมเป็นของคนที่ใช้ความพยายามมากกว่าผู้อื่นค่ะ อย่าลืมนะคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างให้ความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่ค่ะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณค่ะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/ เพื่อนคู่คิดสำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด